สวัสดีค่ะ ผู้คนส่วนใหญ่นะคะละทิ้งบ้านเกิดของตัวเองมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเพื่อที่จะแสวงหาชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับตัวเองนะคะ สถานที่ดีๆในบ้านเกิดของเรานะคะ จะมีคุณค่าและน่าอนุรักษ์ไว้เพียงไรนะคะ และสถานที่ที่อุ้ยจะพาทุกๆคนนะคะ ไปในวันนี้ขอบอกก่อนเลยว่าเอาใจคนรักธรรมชาติเป็นอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งที่นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติปางสีดา จังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ
อุทยานแห่งชาติปางสีดา เป็นส่วนประกอบของผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ถิ่นอาศัยของสัตว์ป่าหายาก ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ โดยองค์การยูเนสโก เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2548 อุทยานแห่งชาติปางสีดา มีพื้นที่ครอบคลุมท้องที่อำเภอตาพระยา อำเภอวัฒนานคร อำเภอเมืองสระแก้ว และอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี มีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีสภาพธรรมชาติ และเอกลักษณ์ทางธรรมชาติที่สวยงามหลายแห่ง เช่นน้ำตกปางสีดาค่ะ น้ำตกปางสีดาจะอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติประมาณ 800 เมตร ไหลตกลงมาจากผาหิน 3 ชั้น สูงประมาณ 10 เมตร ช่วงฤดูฝนสายน้ำจะไหลแผ่เต็มลานน้ำตก เป็นภาพที่งดงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ ข้างล่างเป็นแอ่งน้ำและลานหินกว้าง บรรยากาศร่มรื่น เหมาะสมสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจเป็นที่สุดเลยล่ะค่ะ ที่อุทยานแห่งชาติปางสีดา มีผีเสื้อมากกว่า 300 สายพันธุ์ และเป็นประจำทุกปี ในปลายเดือนพฤษภาคม ถึงปลายเดือนกรกฎาคม จะมีเทศกาลดูผีเสื้อปางสีดา ซึ่งเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ที่ท่องเที่ยวได้ทุกเพศทุกวัย และยังได้สัมผัสกับธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ การเดินทางจากกรุงเทพใช้เส้นทางสายพหลโยธินมาถึงรังสิต แล้วชิดซ้ายโดยใช้สะพานวงแหวนข้ามมาลงที่เส้นทางหมายเลข 305 ผ่านอำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก จากนั้นเข้าเส้นทางทางหลวงหมายเลข 33 ผ่านอำเภอกบินทร์บุรี ไปจนถึงจังหวัดสระแก้ว ระยะทางประมาณ 214 กิโลเมตร
ทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าบ้านเกิดของเรามีสถานที่ดีๆ แล้วก็มีคุณค่ามากเลยนะคะ แต่ถ้าหากเราเนี่ยช่วยกันทำนุบำรุงรักษามันเอาไว้นะคะ สิ่งนี้เนี่ยก็จะสวยงามแล้วก็ควรค่าแก่การชื่นชมค่ะ อีกทั้งนะคะยังเป็นที่สนใจแก่ผู้มาเยือนที่จังหวัดของเราด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะเราควรจะช่วยกันรักษาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นมรดกทางสังคมและสิ่งแวดล้อมต่อนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ